สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กำนัน ค่ะให้พี่กำนันแนะนำตัวเลยค่ะ
ครับผมเลิศพงศ์ พงษ์เจริญปรีชา ปัจจุบัน ก็ดำรงตำแหน่งกำนันตำบลสังเม็กอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ครับก่อนที่จะได้มานั่งตรงนี้ก็ ผมเองเป็นโรคมาก่อน
ค่ะ
เป็นโรคเกาต์อันดับแรกนะครับ ปี 2547 พอปี
ค่ะ
2548 ถึง 50 ตอนนี้ก็ความดันเบาหวานมาพร้อมกันเลย
ค่ะ
พอหลังจากนั้น ไตก็เริ่มมาด้วย แต่ก็คุมไว้ตลอด
ค่ะ
มาปี 50 ถึงปี 52 ทีนี้ไตเริ่มกำเริบหนัก
หนักขนาดไหนคะ
หนัก ก็ถามคุณหมอเขาบอกว่าอยู่ระหว่างระยะที่ 3 ก็มาเรื่อยๆทีนี้เป็นหัวใจต่อ ช่วงนั้นเป็น รับตำแหน่งใหม่ๆ
ค่ะ
ก็เป็นก็หายใจไม่สะดวกนะครับ
ค่ะ
อยู่ประมาณ 7-8 เดือน พอพักหลังมาปี 2561 ตอนนี้
ค่ะ
โรคไตมาเต็มที่ คุณหมอนัดเดือนต่อเดือน คือจะฟอกผมแล้วล่ะ
ค่ะ
ทีนี้ผมเองเป็นคนที่ ดื้อหน่อย ผมก็ไม่ฟอกผมก็กลับมาบ้าน ก็คุณหมอก็จะถามผมว่า
แล้วตอนนั้นหมอบอกไหมคะว่าไตระยะไหนที่หมอจะให้
ระยะที่ 4 ที่ 5 เข้าระยะที่ 5 ครับ ฟอกแล้ว จะให้ฟอกแล้ว
ค่ะ
คือไม่มีใครดูแล ผมก็เลยไม่ฟอก นะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นมาก็ได้มาเจอกับเซอร์นิติน 4 วัน
ทำไมกล้าทานคะตอนนั้น
ผมภรรยาไปได้มาจากไหนไม่ทราบ
ค่ะ
นะ ผมก็กินไปเรื่อย
ค่ะแล้วดีขึ้นยังไงชุดแรกคะ
ๆ ชุดแรกนี่รู้สึกตัวประมาณ 4 วันปวดหมดเลยครับ ปวดทั้งตัวเลย
แล้วคิดจะเลิกกินไหมตอนปวดนะคะ
ไม่เลิกกับผมก็ทราบดีครับ เพราะว่าถ้ามันปวดอย่างนี้แสดงว่ามันใช่แล้ว จนหมดชุดที่ 1 ชุดที่
ค่ะ
2 ก็ หมอก็นัดอีก
ค่ะ
ผมก็ไปคราวนี้ก็ ความดันก็ลดเบาหวานก็ลด
อืม
จากที่เคยเหนื่อยก็ไม่เหนื่อย
ค่ะ
นะครับทีนี้ก็ เขาก็นัด 3 เดือนครั้งและอย่างหนึ่งที่
ค่ะ
อำเภอ
ค่ะ
มีท่านปลัดท่านก็เข้าไปนั่งเล่นกับท่านท่านก็เลยถามว่า พี่กำนันไปทำอะไรทุกวันนี้ไม่เหมือนเดิมเลยนะวิ่งขึ้นลงบันไดเฉย
ค่ะ
ก็บอกเลยว่าพวกกินเซอร์นิติน พ่อแม่ท่านก็เป็นเหมือนกัน
ค่ะ
ก็เลยสนับสนุนว่ากินตัวนี้แหละผมก็กินตัวนี้แหละถึงได้ฟื้น
ค่ะ
ผมก็กินหมดไป3 ชุด 4 ชุด
ทุกวันนี้ก็สุขภาพแข็งแรงดี
ทุกวันนี้สุขภาพแข็งแรงดีมาก
ค่าเบาหวานค่าไตเป็นยังไงบ้างคะ
ทุกวันนี้ก็ปกติหมดครับ
แล้วยังต้องกินยาอยู่ไหมคะ
ยาผมก็
ลดลง
เคยลดอยู่ครั้งหนึ่งก็พอดีไปหาหมอมันก็ขึ้นประมาณ
อ๋อค่ะ
130 ก็เลยควบคุมไปกับ
กินควบคู่กันไปค่ะ
ยาหมอควบคู่กันไป
แต่ที่แน่ๆเรารู้ว่าคุณภาพชีวิตสุขภาพเราดีขึ้นกว่าแต่ก่อน
ครับดีขึ้นมีคนทักผมก็ไม่รู้แล้วครับแต่ว่ามีคนทัก คนในตำบลก็ทักในอำเภอก็ทักเวลาไปประชุม เขาก็จะทักดู
กำนันเปลี่ยนไป
เปลี่ยนเยอะครับ
แล้วอยากฝากอะไรกับคนที่เป็นป่วยเหมือนเราอย่างนี้ครับ
ครับก็ฝากไว้นะครับมาท่านที่เป็นเหมือนผมเช่นความดันเบาหวานเกาต์หัวใจไต นะครับ ทานเถอะครับเซอร์นิตินเนี่ยท่าน เป็นสิ่งที่ดีมากผมเองก็ไม่เคยคิดว่ายาอะไร อาหารเสริมอะไรที่จะดีถึงขนาดนี้นะครับผมก็ เมื่อก่อนนี้ผมก็ทานไปเยอะไอ้ยี่ห้อดังๆผมเอามามันก็ช่วยอะไรผมไม่ได้มีแต่ทำให้อ้วนอย่างเดียวแต่ตัวนี้รู้สึกตัวว่ามันได้มาหมดเลยครับสุขภาพได้ทุกอย่างเลยจนกระทั่งภรรยาผมว่าไอ้บ้ากาม <laughs> นะครับผมพูดตรงๆอันนี้ผมพูดแบบไม่อายเลย
อะไรก็กลับมา
นะครับกลับมาหมดเลยครับฟื้นตัวได้เร็วด้วย
ค่ะ
นะครับ3 เดือน3 เดือนเต็มๆเนี่ย ไปไหนมาไหนสบายนะครับเมื่อก่อนนี้ลุกก็โอยนั่งก็โอย ก็ฝากไว้นะครับเซอร์นิตินช่วยได้จริงๆนะไม่ต้องไปคิดว่าแพงหรืออะไรก่อนนี้ผมก็คิดว่าแพงเหมือนกันแต่มันเกินคุ้มนะครับ 3-4 หมื่นนี่เกินคุ้มแต่ถ้าเราเข้าโรงพยาบาล ก็กินของหมอก็หมอที่โรงพยาบาลก็กินยาบริษัทเหมือนกันนะครับกินไปกินมาเดี๋ยวก็ทำให้สุขภาพเราแย่ลงนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยก็ขอบคุณครับมีเพียงแค่นี้
ค่ะขอบคุณค่ะพี่กำนัน